เราจะหาสิ่งที่อาม่าชอบกิน2อย่างเอามารวมมิกกันนะครับโอ้โห นี่เบียร์นะ <laughs> ต้องงี้สิขามันได้ขยับบ้างนะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอาม่ามาล้ำนะครับหายไปนานกับรายการเรานะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับอาม่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครับภารกิจหลักเลยที่สำคัญมากๆนั่นคือเราจะหาสิ่งที่อาม่าชอบกิน2อย่างเอามารวมมิกกันนะครับแล้วก็เป็นร้านที่ดังที่สุดนั่นก็คือเจ๊นกกระท้อนซิ่งครับแต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาหาคือไอศครีมกับทุเรียนซึ่งร้านนี้ตอนนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลมากวันนี้แหละเราจะตามล่านี่เราขับมาถึงปทุมธานีเฮ้ปทุมธานีฮ่าถูกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ไอติมของร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งจะเป็นยังไงจะดังขนาดไหนไปครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึงร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งกันแล้วนะครับก็ดูกระท้อนเขาสิครับกระท้อนใหญ่มากเลยนะฮะไม่ใช่เฮียนี่แม่งมะละกอเฮ้ยไม่ใช่นี่มะม่วงนะครับใหญ่เท่ามะละกอเลยนะครับมะม่วงเขียว3รสนะครับ สวัสดีครับอันนี้คือไอศกรีมทุเรียนป่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะเลือกเนื้อให้คุณเรา
โอเค
ชอบเนื้อแบบไหนคะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับอันนี้ใช้ทุเรียนพันธุ์ไหนครับ
หมอนทอง
หมอนทองนะครับ อ๋อเราไม่เอาเม็ดออกนะฮะ
ไม่ค่ะถ้าเอาเม็ดออกแล้วเนื้อทุเรียนจะแยกออกจากกันเวลาใส่ข้าวเหนียวแล้วมันแบะออกไปเลยค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่แบบไม่สวยงามเหมือนแบบอยู่อย่างเงี้ย
ครับ แล้วอย่างนี้นี่ขายกันราคาเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนเจ๊ขายขีดละ69ค่ะ
ครับอย่างชุดเนี้ย
ส่วน320 บาท
320 บาทนะครับโอ้โห ผมขออนุญาตชิมเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อ1ชุดไปฝากอาม่าด้วย มีความหวานฉ่ำเยิ้มของกะทิเจ๊เขานะครับและมีความเย็นแบบความสดชื่นจากไอศครีมแล้วก็ได้เนื้อรสชาติของ ทุเรียนหมอนทอง ผมนี่สายทุเรียนอยู่แล้วด้วยก้อนนี้กูว่าประมาณสัก400แคล500ป่ะ คุ้มครับผมกับความอร่อยเอาชุดหนึ่งครับกลับบ้านให้อาม่าครับผม
ได้ค่ะ
เอาละครับเรามาถึงบ้านอาม่าแล้วห่มผ้าไว้ก่อนห่มผ้าไว้ก่อนใส่เสื้อเหมือนกันด้วยนะครับเสื้อคู่เสื้อคู่ โอ้โหขอดูโอ้โห นี่ใส่ทองด้วยเหรอโอ้โหนี่เราจะทำทุเรียนที่เป็นไอศครีมจากร้านเจ๊นกเอามาเสิร์ฟให้อาม่าถึงบ้านเลยอาม่าตอนนี้เนี่ยนะครับแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรมของอาม่าในช่วงที่แบบว่าพักฟื้นเป็นยังไงนะครับราดน้ำกะทิหน่อยนะโอ้โหน้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลนะเราจะไม่ค่อยใส่เยอะนะครับเพื่ออาม่าเราจะไม่อ้วน คำเล็กๆกันนะจ๊ะ ลองเคี้ยวดูสิ เป็นยังไงไม่ได้กินทุเรียนมานานแค่ไหนละ อร่อยไหม อร่อยเหรอเจ๊ไฝ เขาชื่อเสียมขกเว้ย เสียมขกเสียมขกแปลว่าอะไรนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับสุขภาพอาม่าเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกไปนอน ICU มานานนะครับกลับมาก็จะแบบเหมือนกับ เดินลำบากนะครับแล้วก็มีอาการแบบว่าพูดน้อยลงแต่ว่าตอนนี้พักฟื้นมาเรื่อยๆแล้วกายภาพบำบัดทุกวันเสริมสร้างสมองด้วยการระบายสีต่อจิ๊กซอว์เดินออกไปให้อาหารปลาอะไรประมาณนี้แต่ยังเล่นไพ่ได้นะ ยังเล่นได้นะ โอ้โห นี่เบียร์นะ <laughs> เราจะมาเริ่มเข้าสู่คาบเรียนแรกกันแล้วนะครับเราจะเริ่มที่บทไหนก่อนดีแม่เอาจาก simple ก่อนแล้วกันเครื่องบินเอาเครื่องบินดีกว่านี่เครื่องบิน คือตอนนี้พัฒนาการก็จะแบบเหมือนย้อนกลับไปเป็นไทก้าเหมือนกันแต่ก่อนอาม่าก็คือเป็นคน วาดรูปไม่ได้เรื่องอยู่แล้วนะแต่อันนี้คือเหมือนจะฝึกกล้ามเนื้อข้อมืออะไรไปเรื่อยอ่ะจำอันนี้ได้ไหมลายเซ็นตัวเองอ่ะยังเซ็นได้อยู่ไหม อ๋อเขาระบายลูกศรอยู่ ตอนเด็กปลอมลายเซ็นผู้ปกครองตลอดส่งการบ้านเนี่ยเขาต้องให้ ผู้ปกครองเซ็นอ่ะเราไม่ได้ทำการบ้านเราไปลอกหน้างานแล้วเราก็เซ็นพวกมึงเคยไหมโอ้มีหมดเนี่ยปลอมลายเซ็นรถดีกว่านี่รถเมย์ รู้จักรถเมย์ใช่ไหมนี่จะเป็นการแบบ collab กันไอ้ตัวเนี้ยสีเทียนเนี่ยของไทก้าพวกนี้เป็นสมุดของไทก้าทั้งนั้นแหละนะครับ โอเค เอาละ จบวิชาศิลปะแล้วเดี๋ยวจะไปวิชาต่อจิ๊กซอว์ต่อนะต่อจิ๊กซอว์นะ มาแล้วครับจะเป็นรูป ช้างนะครับตอนที่ สภาพปกติต่อ4ชิ้นที่บ้านยังไม่รอดเลยผมมาจะแอบช่วยเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่ท้อ กุมขมับเลยเว้ย ไอ้นี่เปล่านี่แดงๆกับแดงๆอ่ะเนี่ย นั่นแหละนั่นน่ะอันนี้นั่นแหละใช่ใช่ยกขึ้นมาหน่อยอันนี้เปล่าอันนี้ข้างบนนี่ข้างบนโป๊ะ ผิด อ่ะถูก บิงโก โอ้โหเหมือนเปล่า นี่ตัวนี้นี่เพิ่มจำนวนเลเวลขึ้นไปครับดูดีๆนะรูปนี้นะ อ่ะเอามาลองลุยเองเลยนะผมจะไม่ช่วยแล้วนะครับ เอาเลยต่อเลย <laughs> ยกขึ้นมาสิอย่างนี้นะ นี่จับนี่จับนี่ ต่อเองอย่างนี้สิถูกต้องแล้วครับ ใช่ ใส่หัวอีเข้าไป เรียบร้อยนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร วัว โอเคไปฉี่ไหมไปห้องน้ำไหม ไม่เอานะโอ้ลืมเลยนี่นาเพราะว่าลือใส่ผ้าอ้อมเซอร์เทนตี้อยู่ใช่ไหมอยู่ได้ทั้งวันอยู่แล้วสบายไม่ต้องลุกไปลุกมานะ ซึมซับดีแห้งสบายมากๆครับซึ่งไม่ได้มีแค่ผ้าอ้อมนะครับอาม่าก็ยังใช้แผ่นรองซับด้วยนะครับก็เนี่ยเอาไว้ปูงี้นะครับเผื่อบางทีแบบไม่ได้ใส่ผ้าอ้อมจะได้สบายตัวนะครับ เยี่ยม อาม่าลองพูดดิเซอร์เทนตี้
แต่อ้วใส่ผ้าอ้อมสเตนตี้สเตนตี้สเตนตี้
อ้าวเลยนี่อ๋อ ต้องงี้สิ ขามันได้ขยับบ้างนะ ใช่ไหม ปั่นอย่างนี้อีกหน่อยออกไปเตะบอลได้แล้วสบายปั่นวันละ20 นาทีนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าอาม่าเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะออกไปไหนไกลๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดนะครับแล้วก็ขาที่ยังไม่แข็งแรงมากนะครับก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะเดินในสวนเดินในบ่อปลาอะไรแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออยากจะให้อาม่าเนี่ยยังคงทำบุญอย่างต่อเนื่องนะครับทำบุญอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะอยู่ที่บ้านก็สามารถทำบุญกันได้นะครับซึ่งตอนนี้ครับ Certainty ก็มีโครงการนะครับชื่อว่าอิ่มบุญกับ Certainty และก็ร่วมกับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับซึ่งเราสองคนเนี่ยก็ทำบุญกับโครงการนี้มาตลอดนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับก็มีอยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะครับการบริจาคครั้งนี้นะครับเขาก็จะส่งผ้าอ้อมจาก Certainty นะครับตรงไปให้ที่ทางมูลนิธิรามาธิบดีเลยเพื่อที่จะส่งต่อไปให้กับผู้ที่ขาดแคลนนะครับส่วนรายได้เนี่ยนำไปสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็ความพิเศษคือทุกคนที่บริจาคเนี่ยนะครับจะได้วอลเปเปอร์เสริมดวงจากเพจมูเตเวอร์ครับที่มาร่วมมือกับ Certainty ด้วยสำหรับการบริจาคนะครับเขาก็จะ จัดมาเป็นเซตให้นะครับอยากจะเสริมเรื่องความรักนะครับทำให้เรามีเสน่ห์หรือจะมีเซตการเงินครับเงินเข้ามาใช้แบบใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดหรือจะเป็นเซตสุขภาพก็ได้นะครับหรือจะเป็นเซตของการงานนะครับเซตหนึ่งเนี่ยราคา299 บาทก็เลือกเอาตามความพอใจเลยนะครับวันนี้เฮียก็จะจัดเลยนะครับเป็นเซตใหญ่พิเศษให้นะครับเซตมหาบุญครับเสริมดวงเรียกว่าครบทุกด้านแล้วเราก็จะได้วอลเปเปอร์มือถือที่เรียกว่าเป็นแบบพิเศษออกแบบเฉพาะดวงของเฮียเลยแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ร่วมบริจาคกับเรานะครับก็จะได้เสื้อไปด้วยนะครับเสื้อน่ารักน่ารักแบบที่เฮียกับอาม่าใส่คู่กันเนี่ยนะครับนี่นะครับแต่ว่ามีเพียงแค่ 125 ตัวนะครับใครอยากได้เสื้อน่ารักน่ารักก็เตรียมกดกันได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการบริจาคนะครับก็สามารถเข้าไปกันได้เลยทาง Shopee Certainty e-Donation Shop ครับง่ายมากครับกับการบริจาคนะครับก็อยู่บ้านก็บริจาคกันได้แล้วก็ได้บุญไปด้วยก็แค่สแกนนะครับ QR ตรงนี้เลยนะครับเพื่อร่วมบริจาคทำบุญกับคนที่ขาดแคลนได้บุญเยอะจริงๆนะครับสำหรับระยะเวลาโครงการอิ่มบุญกับ Certainty ปี10 แก้ปีซึมเปิดปีทรัพย์รับบุญใหญ่เริ่มแล้วนะครับวันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับมาร่วมกันทำบุญเยอะๆนะครับโปรพิเศษ 7.7 ที่ Shopee บริจาคแล้วได้บุญแถมได้เสื้อยืดมงคลจาก Certainty สวยๆไปใส่ด้วยครับเอาล่ะกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยกับรายการอาม่ามาล้ำวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เอาท่านี้อ่ะ ทำไมเราไม่นอนท่านี้ ท่านี้เนี่ยโอ้บอกแล้วเช้าๆอย่ากินเบียร์เลย